คุณคุณแม่คุกเข่าเลยก็ได้ครับ
ท่านบอกว่าในช่วงที่เปิดขันหมากเปิดสินสอดเนี่ยนะครับก็เป็นมงคลนะครับ คุณแม่เปิดไว้เฉยๆนะครับเดี๋ยวคุณแม่ท่านจะมอบหมายให้ตัวแทนได้เรียงสินสอดนะครับเปิดขันหมากด้วยนะครับคุณแม่ครับ ท่านผู้มีเกียรติจะสังเกตเห็นว่าพานสินสอดเนี่ยไม่พอจะวางนะครับจริงๆแล้วเจ้าบ่าวนำมาเพียงบางส่วนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยยังไม่มีที่วางนะครับยังไม่มีที่วาง คุณแม่เปิดฝาเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับเชิญคุณแม่นั่งเลยนะครับในโอกาสนี้คุณแม่จะได้มอบหมายให้ ร้อยตรีสุธีรชาติศรีโรจนานุรักษ์นะครับอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบกได้เรียงสินสอด